พูดถึงภารกิจของคุณครูและนักเรียนนะคะ ขยับมาดูอีกจุดหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ที่นั่นเขามีกิจกรรมสร้างความตระหนักเรื่องการจัดการขยะทำให้ขยะของที่ดูเหมือนไม่มีค่า วันนี้มีมูลค่ามากขึ้นนะคะ ปักหมุดเล่าเรื่องราวนี้โดยคุณเก่งปราการ นักข่าวพลเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เล่าถึงภาพกิจกรรมนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ น้องๆ และคุณครูที่นั่นกว่า 200 คนไปโรงเรียนจะต้องหอบเจ้าถุงตาข่าย ซึ่งด้านในมีขวดน้ำพลาสติกหอบไปโรงเรียนด้วยค่ะ ภาพนี้รายงานจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบางเสาธงสังกัดอบต.บางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ และเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรม Zero Waste ค่ะ
ของตัวเองออกมาคนละหนึ่งขวดลูกแล้วบีบชูขึ้นมาบีบ
นั่นแหละค่ะ ลงมือช่วยกันคนละไม้คนละมือทั้งบิดทั้งคัดแยกขยะนะคะ ขวดน้ำพลาสติกถุงใหญ่รวบรวมในแต่ละสัปดาห์จะถูกนำไปขึ้นเครื่องชั่งน้ำหนัก แล้วก็ส่งต่อให้คุณครูนำไปขายต่อสร้างมูลค่าเป็นตัวเงินค่ะ อีกด้านหนึ่งนี่เป็นการจัดการกับขยะขวดน้ำพลาสติก เพราะว่าในช่วงโควิด -19 ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเขาก็มีมาตรการคุมโรคเต็มที่อะค่ะ ให้เด็กๆนำขวดน้ำพกมาเองจากที่บ้านแล้วเด็กจำนวนมากก็พกขวดน้ำพลาสติกมาเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะไม่มีเวลานำน้ำกรอกขวดให้ ดังนั้นขยะพลาสติกก็เลยล้นมีปริมาณมากในโรงเรียนนะคะ วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยให้เด็กๆตระหนักถึงขยะพลาสติกที่มากเกินด้วยค่ะ
เราเห็นว่าน้องหลายคน ที่ในศูนย์นะคะนำขวดน้ำมาดื่ม แล้วก็บางคนก็ทิ้งขวดไว้เต็มโรงเรียนเต็มศูนย์เรา เราก็จะทำยังไงเพื่อจะลดภาระของนักการภารโรงของแม่บ้าน เราก็เลยมีแนวคิดไปได้ถุงพลาสติกถุงตาข่ายเป็นตาข่ายนะคะ เอามาแล้วก็ให้น้องใส่ขวด นำมาทุกวันศุกร์ที่โรงเรียน กิจกรรมของเราก็ จะทำตลอดทั้งปีนะคะ เพื่อให้เด็กได้มีรายได้ในส่วนหนึ่ง พอเด็กอย่างพี่5 ขวบพอเขาไปอยู่ป.1 เขาก็จะเอามีรายได้ตรงนี้ไปซื้อเสื้อผ้าเพื่อลดรายจ่ายให้กับผู้ปกครองนะคะ ส่วนน้อง3 ขวบ4 ขวบ เราก็จะมีบัญชีให้เพื่อน้องจะได้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียน เพื่อจะลดภาระให้ผู้ปกครองเช่นกันค่ะ
ก็เป็นเหมือนธนาคารนะคะ น้องๆนำขยะนำขวดพลาสติกไปฝากสะสมเอาไว้ก็เหมือนฝากเงินสะสมไว้ด้วยเพราะคุณครูนำขยะไปขาย พอรวมได้หลายๆ ครั้งหลายๆ ยอดก็เอาไปซื้อของเครื่องใช้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการลดภาระค่าใช้จ่ายกับครอบครัวนะคะ ถือเป็นรูปแบบการปลูกฝังแนวคิดเรื่องการออมนะคะ เชื่อว่าหลายๆ ที่หลายๆโรงเรียนทำกันอยู่ ลองปักหมุดรายงานเข้ามากันได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Csite นะคะ